สวัสดีครับ YouTube Thai Women's League Official นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขัน Thai Women's League 1ครับบัลลังก์ดอกไม้เหล็กซีซั่น 2025 ครับนี่เป็นเกมใน matchday ที่ 11 นะครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าบ้านเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ดครับ 11 คนแรกของ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในระบบ 5-4-1 นะครับ 11 คนแรกของสุรินทร์หินโคนนะครับในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูหมายเลข 26 พฤกษามาริวัน ในไทยวีเมนลีก 1ฤดูกาลนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรครับไปชมครึ่งแรกกันครับตอนนี้ ทีมเยือนนะครับ กำแพง2คนของสุรินทร์หินโคนนะครับ แล้วหน้าประตูวีปาริชาติ หยอดมากลางประตูชกมาได้บอล2ยิงแล้วได้ประตูครับโอ้โห 1-0 ต้องชมครับจังหวะตัดสินใจเหวี่ยงขวามาลูกนี้ครับบอลนี้เข้าหน้าต่างเข้าไปเลยครับ นำอยู่ 1-0 แต่ว่าเกม บุกก็ยังต่อเนื่องครับจังหวะยัดมาปาริชาติปล่อยแล้วโสจีรัตน์ตบเข้ากลางเอ้าแล้วแปรเป็น 2-0 ครับโอ้โห ปาริชาติทองรองครับ ตัวทีมชาติไทยครับทำประตูที่2ให้กับโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชขึ้นนำครับ บอลเหมือนจะเกี่ยวไม่ติดนะครับแต่ตัวเติมขึ้นมาโสจีรัตน์เปิดเข้ามา แล้วนี่ครับถึงก่อนผู้รักษาประตูครับ ให้มาติดนะครับจังหวะจะพลิกเล่นไม่ได้สิริวิมล เล่นกับพิยพัฒน์กลิ่นคล้ายแล้ววางยาวขึ้นหน้าบอลตกพื้นเก็บได้แล้วจังหวะยิงลูกที่ 3-0 นะครับ จาก โสจิรัตน์ ประดิษฐสอนนะครับหมายเลข 9นี่เป็นประตูที่2ของโสจิรัตน์ในไทยพรีเมียร์ลีก 1 ฤดูกาลนี้ครับ ลูกต่างเตะก็เปิดมาติดโสจิรัตน์แล้วปาริชาติพลิก ให้กับนพรัตน์ไปล้ำหน้าเลยครับเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกติดขาครับโอ้โห เน้นแรงเข้าว่าครับลูกยิงของนพรัตน์ วิมลมุกดาสกุลพิบาลเปิดเข้ามาแล้วหน้าประตูจะชาร์จแปลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ 4-0 โอ้โห เป็นหมายเลข 9 นะครับโสจีรัตน์ประดิษฐสอนนะครับ
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัด
สไลด์ลูกนี้ ดูครับจังหวะเปิดบอลตกพื้นเสาแรกยิงไม่โดนครับนพรัตน์แล้วตามมาซับได้ทันครับโสจีรัตน์ เปิดนี่เป็นสิริวิมลนี่ครับ11 คนที่รับอยู่หน้าประตูนะครับ แล้วยังไม่พ้นอันตรายปาริชาติเคาะมา ให้กับนพรัตน์ นพรัตน์จะม้วนหนีมา แล้วได้เปิดเข้ามาลูกนี้บอล2เติมขึ้นมากาตพรยิงก็ได้ประตูเลยครับ 5-0
ผู้ทำประตู
ทำประตูที่ 5 ครับ นี่ครับกดด้วยซ้ายเข้าไป กมลไอสุวรรณครับเซนเตอร์ฮาฟ เปิดมาหน้าประตูแล้วได้โขกครับโอ้โหเรียบร้อยครับปาริชาติทองรอง 6-0 นะครับ
ให้กับสโมสรโรงเรียน
เปิดเข้ามาเข้าหัวปาริชาติเลยครับนี่ตัวรุกอนาคตไกลของ
ผู้เล่นหมายเลข
ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยครับปาริชาติทองรอง ประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้นะครับแล้วก็ประตูที่ 2 ของเธอเองในไทยพรีเมียร์ลีก 1 ฤดูกาลนี้ครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
แล้วผู้ตัดสินนะครับ
สุรินทร์
คุณฟาริสเป่าจบครึ่งแรกนะครับโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนำสุรินทร์หินโคนอยู่ 6-0 นะครับ ได้ลงมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช จากขวาไปซ้ายบ้างนะครับ แต่มุมของอาทิตยา เปิดเข้ามาแล้วได้โขกครับชนเสาเข้าไปเลยครับพิญญพัฒน์กลิ่นคล้าย 7-0 ครับ
ผู้ทำประตูให้กับสโมสร
เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติไทยครับพิญญพัฒน์
ผู้เล่นหมายเลข
เหนือกว่า อย่างชัดเจนนะครับ สีบีลินลากขึ้นมาเอง ให้นรัตพรจับนรัตพรมองช่องแล้วเคาะมาจังหวะพลิกลูกนี้ เจ้าแล้วแม่ลูกนี้สอดขึ้นมายิงก็เรียบร้อยครับ8-0โอ้โหหลุดมา2คนนะครับ
ให้กับสโมสร
สุดท้ายเป็นนิชาพัฒน์นะครับตัวสำรอง
16
นี่ครับจังหวะโดนจิ้มไปก่อนแล้ววิ่งแซงครับ มีโสจีรัตน์นี่ครับตามมาด้วยครับตัวนอกนะครับ และสุดท้ายโสจีรัตน์ปล่อยให้กับนิชาพัฒน์เติมขึ้นมา พิญญพัฒน์ จ่ายทะลุลายมาครับ แล้วจังหวะจะแหวกเข้ากลาง หลบมาได้ครับจังหวะนี้ แล้วยิงเลยครับ บอลถ่ายมาที่พิญญพัฒน์ เล่นกับดรัตพรให้ ซีบิลิน วางมาในกรอบเขตโทษแล้วบอลปล่อยมาถึงปาริชาติกระดกแล้วได้ประตูครับ เอาจะได้ครับ9-0 จากปาริชาติทองรองแฮตทริกครับ
ประตูจากผู้เล่น
ซีบิลินนะครับให้มา นี่ครับจังหวะทำท่าจะเหวี่ยงยิงแต่ว่าสุดท้ายเป็นยก อยากเก็บได้ม้วนแบบทีดึงสโรชาให้มาทางขวาโมทิดายิงโอ้โห 10-0 ครับ มาได้ประตูที่10ในช่วงทดเวลานาทีที่3นะครับ
นครศรีธรรมราช
โอ้โห สกอร์นี้นี่สุรินทร์หินโคน โดนนี่เป็นเกมที่3นะครับ 10-0 เนี่ยนะครับ
หมดเวลา
โอ้แล้วผู้ตัดสิน
เวลา
คุณฟาริด
สโมสรสุรินทร์
บัวนาคนะครับ
0และสโมสร
เป่าจบเกมครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราช 10
โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชนะสุรินทร์หินโคนยูไนเต็ด 10-0 นะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ครับทีมงานถ่ายทอดสดทุกท่านนะครับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ